ถ้าให้โอกาสนักโทษคดีร้ายแรงที่ตัดสินประหาร หรือตลอดชีวิต ด้วยการเล่น Squid Game ชีวิตจริง ผู้รอดหนึ่งเดียวคือได้อิสระ เพื่อนๆคิดว่าผู้คนจะสนับสนุนแนวคิดนี้หรือไม่ หรือผิดหลักศีลธรรม เป็นไอเดียที่ได้มาจากหนังซีรีส์สองเรื่องครับ คือหนังเรื่อง Death Race และ Squid Game Death Race เป็นหนังแนวคือเอาพวกนักโทษในคุกมาแข่งรถติดปืนไล่ยิงกัน ใครรอดถึงเส้นชัยจะได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระ และเรื่อง Squid Game เล่นเกมเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เล่นจนเหลือรอดเพียงคนเดียว เอาสองเรื่องมารวมกัน ด้วยความที่นักโทษล้นคุก และให้ผู้คิดจะกระทำผิดเกรงกลัวต่อกฎหมาย เมื่อเห็นตัวอย่างแล้วว่าถ้าทำผิดร้ายแรง ก็จะเข้าสู่เกมมรณะได้ เพราะการเล่นเกมเอาชีวิตเป็นเดิมพัน จะทำให้เหล่านักโทษผวา หลอนว่าจะรอดไปในแต่ละวันได้อย่างไร เกิดหิริโอตตัปปะในใจ เกรงกลัวแต่บาปได้ และเป็นการลดประชากรนักโทษที่ล้นคุก โดยนำนักโทษประหาร หรือคดีร้ายแรงตลอดชีวิต ที่ตัดสินคดีชี้ขาดแล้ว มาทำการเล่นเกมที่มีชีวิตเป็นเดิมพัน ผู้ชนะเพียงคนเดียวเท่านั้น ถ้าผ่านเกมไปได้ จะเป็นผู้รอดเพียงคนเดียวเท่านั้น และได้รับอิสรภาพ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับไอเดียนี้ ผิดหลักมนุษยธรรมหรือไม่